ไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ายของวันที่หกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดยวันที่หกมิถุนาพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ลีแวะเข้ามาหาอันทางครอบครัวน้องอ้อมพี่น้องเอ้ย ป้าถือว่าบ่ได้มาโอ้ยมันเป็นเดือนแล้วบ่จักบ่ได้เข้ามาหาทางน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยบ่ลีซื้อของฝากของต้อนมาให้อ่าให้น้องๆเพิ่นขออภัยพี่น้องเอ้ยมาให้น้องเพิ่นแล้วก็สิมาถามว่าครอบครัวน้องๆเพิ่นขาดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยอ้าโตผู้ทางนั้นก็อ่าบ่เชียงเนาะอยู่ทางหน้าผู้เฮือนของอ้าย อ้ายเอบ่พี่น้องเอ้ย อ่านี่เฮือนน้องอ้อมก็โอ้เทพื้น เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไป ลงไปหาน้องเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าเดินทางมาคนเดียวบาลีก็ได้เนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ยแต่ขนมันพากันขนไปทางอยู่นะ อ่า สองพี่น้องเพิ่นหั่นนะ อืมผู้ป้าฝนตกได้พี่น้องเอ้ย อ่า พี่ น้ำอ่างบ่เลยทางเข้ามาเนี่ยป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเปื้อนเบิดเลย จ่าชาติขี้ตมพี่น้องเอ้ย ถือว่า ถ้าไปล่างรถมาใหม่ๆนี่บ้านทางเข้ามาบ้านน้องอ้อมนี่ถือว่า สุดๆพี่น้องเอ้ยเปื้อนเนาะ อ่า เทพื้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดอีหยังอันน่ะสองเอ้ยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า ล้างห้องน้ำบ่ อืมพากันเฮ็ดหยังน้องอะนะฮะ ล้างห้องน้ำบ่ บ่เห็นมาสบายดีใกล้ๆ <laughs> พากันล้างห้องน้ำติ สบายดีเอาน้ำน้ำนี่ไปล้างฮะอ๋อน้ำแท่งนี่บ่
น้ำพุน
เออน้ำพ่นนี่บ่ พี่น้องเอ้ย อ่าๆๆขอนี่ไม้นี่ ได้บ่ได้แบบนั้นบ่บ่ตกบ่
บ่ตก
<laughs> พี่น้องเอ้ยเออเทแล้วมื้อใดอันนี้ล่ะเฮือนอันเทพื้นเฮือนเจ้านี่
เฮ็ดแล้วมื้อซืนนั่น
มื้อซืนนี่บ่
โดย
<laughs> แม่เจ้าไปไสซะ
เพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนพักผ่อนอยู่เทิง
อยู่ในเฮือนนี้
โดย
บ่สบายจักมื้อแหละ
สี่ห้ามื้อแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดอันนั้นบ่เป็นไข้ซื่อๆนี่บ่
โดย
อืมอืมๆๆพี่น้องเอ้ย อ่ามีหยังแหน่แล้วอีหล่ะเฮือนเจ้าหั่นขึ้นเหยียบได้บ่นี่
ได้แล้วมันเหยียบแล้ว
ได้แล้วเนาะ มีหยังก่อนนะอ๋ออาบน้ำน้ำนี่ก็ได้บ่นี่หั่นน่ะ
เอาไว้ผสมปูน
เออ
ล้างคุ
โดยแท่งน้ำก็สองอันพู้นพี่น้องเอ้ยอันนี้อันหนึ่ง
โดย
พุ่นอีกอันหนึ่งตัวนั้นไว้กินบ่น่ะ
ก็เอาไว้ใช้นี่แหละยังบ่กล้ากินหากะซื้อมาใหม่
มันยังยังเหม็นอยู่แม่นบ่
โดย
อื
ฝนตกลงมาก็ยังมียา
ม อ่าวงกบเทพื้นพี่น้องเอ้ยอ่ากินข้าวกินน้ำเบิดแล้ว
โดย กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับไข่
กินข้าวกับไข่
โดย
มื้อแลงได้ซะ
บ่รู้
บ่ เออไปไปเอาปิ้งไก่ไปกับอันนาบาซื้อมาฝากอยู่อ่ามานี่ก็พานี่ก็ได้เนาะ
โดย
โอ้งามแท้อันนี้พี่น้องไอ้ช่างได้เทนี่
สร้างลุย
บ่แม่นช่างอ้อมบ่อ้อเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ
มาฝากห้อยตีนไว้
้
<laughs>
โดยว้าบ่ผลสิเทอีกบ่มื้อแลงนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่กับส้มผักบ่ลีซื้อมาให้เพิ่นอันนั้นอะ
ขอบใจเด้อ
โดยเดี๋ยวได้กับกับขนมอยู่ฝั่งพุ้น
พี่ยัง
เดี๋ยวเด้อปิ้งไก่นะ
กินบ่
ไปพี่น้องเอ้ยอ่ะกับขนมถุงใหญ่
ขอบใจเด้อ
โดยไปไปแกะเบิ่งมีหยังมีแนวจะมักอยู่บ่อ่าระวังซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ได้อยู่โฮมนี่ก็ได้นี่มามาเบิ่งดูมามากินนะใช่มิอ่ะอ่าเออโอ้งามนะพี่น้องเอ้ยอันนี้หอยไก่เบิ่งนี่
<laughs>
หอยไก่หอยมาตัวน่ะพี่น้องเอ้ย
โอนตินบ่
แม่นบ่นางเบิ่งดูหะแม่นบ่โอวัลติน
โอนติน
แม่นบ่
แม่แหละ
<laughs>
อืมชมกินน้ำเช้า
ต้องกินยามเช้าบ่
เด้อ
อื
ขนม
มพี่น้องเอ้ย
มีโดแดง
ดีโด้แดง
มีโดแดงก็มีอีก
ปีโป้
โอ้นี่กับพี่เปอร์
นุ่ม
ใครมากินปีโป้ฮะ
นี่อันฮะ
จะมากินบ่มันคือหยังอันนั้นนะ
วุ้น
เยลลี่
โดย
เสียแต่มันมันบ่เย็นนั่นแหละพี่น้อง
โดย
อ่ามันละบ่แซ่บบัดนี้
เอามาดู
อย่าเพิ่ง
อื ม
อืม
แบ่งกันกินกับน้องฮะอันว่าแม่เจ้าบ่สบายติน่ะ
โดย
เพิ่นเป็นจักจักมื้อแล้วนะ
สี่ห้ามื้อแล้ว
สี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้ไปหาหมอบ่ซะ
โดย ไปแล้วมื้อนี้นะ
เออเออๆๆเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าเป็นไข้หวัด
เป็นไข้หวัด
โดย
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยแล้วยังเป็นแนวใดซะเดี๋ยวนี้
อืมเลายังเมื่อยอยู่หั้นแหละ
ยังเมื่อยอยู่
โดยพาไปซักยาสองเข็ม
อืม โดยบ่ได้เฮ็ดงานสี่ห้ามื้อแล้ว
โดย
เออเออๆๆพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดงานเกินกำลังบ่จักเนาะ
ขอไหน
บ่รู้คือกัน
อืม <laughs> ชุมเจ้าบ่ได้เป็นหยังบ่ซะ
บ่
อ่าผู้ใดสิว่าไปหาหมอตอนนั้นจ้ะผู้นี้บ่
โดยผู้นี้แล้วเพิ่นเซาแล้วเจ็บหัวน่ะเพิ่นเซาได้เป็นเดือนแล้วไปเป่า
อืม อืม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 พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่น่ะ
แคบ
แซ่บมันหายไปใช้แขวเจ้าน่ะ
มันมันตีกลับไปอยู่บองท้องคือเก่าแหละ
ไปใช้ก็
มันหนีปะ
มันตีกลับไปอยู่
มันหนีปะ
<laughs> กินขนมหลาย
มันกลับไปอยู่ที่ดินแล้ว
มันหนีไปอยู่ขี้ดินเลย
เดี๋ยว
ก็แหล้วกินขนมหลาย่เนาะ
เอ อกินอัน ช็อกโกแลตหลายเบิ่ง
<laughs>
เป็นนั่นน่ะเจ้ายังบ่นะยิ้มด้วย เออผู้นี้แขวงามเนาะ อืมน้องอ้อมก็งามนี่นี่เจ้าผู้เดียวนี่ขี้ร้ายนี่ แขวฮะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเพื่อนเจ้ายังขาดหยังนี่นะ
ยังหลายอยู่
ยังหลายตอนนี้ตอนนี้มีหยังแหน่ซะ ทางสาวกึมเพิ่นซอยหยังนี่
มื้อนี้เพิ่นมาแจ้งข่าวดีค่าช่าง
มีมีค่าสร้างแล้วบ่
โดย
อืมอืมอืมแล้วมันขาดหยังแหน่บัดนี้เฮือนเจ้าหั้น
กะโล
ทางทางสาวกึมเพิ่นมีแต่ค่าค่าสร้างน่ะบ่ตอนนี้ฮะ หรือว่าเพิ่นยังเหลือหยังแหน่ที่ช่วยเจ้าหั้นน่ะ
ยังมีบานประตู
เพิ่นบานประตูเพิ่นมีแล้วบ่
โดย
บานประตูมีแล้ว
โดย
อ่าเอาที่มันขาดดีกว่ามันขาดหยังตอนนี้
กะโลกับสีปูนมันบ่พอ
เจ้าพอรู้อยู่บ่ ขาดกะโหล กระเบื้องปูพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ากระเบื้องปูพื้นหรือว่ากะโหล อ่ากับ
สีทา
สีทาบ้าน
โดย
กับปูน
โดย
อ่าสามอย่างพี่น้องเอ้ยกับ ค่าทาและเนาะ
โดย
ค่าติด ค่าติดกระเบื้องพี่น้องค่าทาสี
โดย โดย
อ่าจักสิเป็นเท่าใด มันสิก็สิทำอ่าส่ำกันนะติกับเฮือนอัน สิบ่ใหญ่กว่าซ้ำบ่เฮือนไอ้สา เฮือนน้องธงพี่น้องเอ้ย เอ้อยันใหญ่กว่าอยู่ความกว้างมันเท่าใดก่อนนะ จื่ออยู่บ่
เพิ่นว่าว่า ความยาวไปนี้
ยาวไปนี้แต่นี่ยาวไปนี้
โดย สิบสอง
สิบสองเมตร
โดย
บัดนี้อันความกว้างมันเด้
หกเมตร
ความกว้างหกอืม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  โอ้เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ย ขาดหลักๆขาด กะโหลขาดสี
โดย สร้างท่าแล้วบัดนี้
กับขาช้างเนาะ
โดย
สร้างติด เจ้าแม่เจ้าติดเป็นบ่ซะ
บ่รู้คือกัน อันนี้ก็มันสิยากนำบ่แก่ แก่เขาเมือตัดนำเดะ
อืมเนาะยังบ่มีไฟเนาะ
โดย
อืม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 
แล้วมันก็สิยาก
พี่น้องเอ้ย
แล้วบัดนี้ย้านเพิ่นตัดบ่เป็น แล้วก็บ่มีอุปกรณ์ตัดกะโล
โดยโดยโดยอืม
แต่ ต้องได้จ้างและช่างเพิ่นมีเดะ แล้วก็เพิ่นต้องใช้รถเพิ่นเมือแก่ตัดอยู่บ้านนำ
อ๋อแม่นพี่น้องมันสิยากตัวนั้นเนาะนางเนาะอืมๆๆๆ
เฮาไปปูอยู่เรือนเอื้อแต่กับช่างเอเพิ่นน่ะก็ยังได้เอารถจักรแก่เมือทีละสองกล่องมันบ่มีรถน่ะ
แก่เมื่อ
โดยแก่เมือตัดอยู่เรือนน้องตองทีละสองกล่อง มันก็เสียเวลา
แต่ก็บ่บ่ไกลปานใดติตัดแถวแจมันนี้ฉันสิได้ตัดก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อันว่าอันนี้เจ้าพออยู่บ่ซั้นนะอันบล็อกนี่
มันอาจสิพออยู่อยู่
อันนี้หั้นใด
โดยอยู่พุ่นก็ยังยังอยู่
คือบ่มีไผมาเฮ็ดซะสร้างเพิ่นไปไส
มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ด
อื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดบ่
โดย
บานบานน้อยบานใหญ่นี่ทางเพิ่นมีเบิดแล้วบ่
มีแล้ว
มีเบิดแล้วเนาะ
โดย
ยังเหลือแต่อ่าไม้ตัวนี้เด้อซะมีครบเบิดแล้วบ่ไม้ปิดไม้เซอร่าน่ะยังบ่
ยัง โดย
อ่าไม้เซอร่าไม้หั้นนะพี่น้องไม้ปูนเนี่ยไม้แดงๆเนี่ยปิดตัวนี้เบิดหลายเติบอยู่เดะตัวนี้ก็ได้
อัดทวน
อ่าไม้อาทวนบ่
โดย
อ่าเพิ่นเอิ้นไม้เซอร่าพี่น้องเอ้ยอืมขาดหนึ่งกะโหลสองสีสามค่าสร้างปูนอีกปูนเพิ่นว่าใช้จักสอบนะ
บ่รู้อันนี้ก็เพื่อแล้วมันก็ต้องได้เบิดหลายแล้วก่อสาบ
ถ้า ถ้าติด ก่อสาบอีกเนาะ
โดย
บัดเฮทรายอีกนี่เนาะ
โดย
เฮก็เบิดแล้วเดะนี่พี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว เบิดตั้งแต่มื้อเพิ่นเทพื้นพู้นแหละเกือบบ่พอืแห่ก็
อ ม
ทรายก็เบิดรถสองรถ
โดยโดย
ได้สั่งมาเพิ่มทรายก็สั่งเอง
โดย โอ้ยังหลายเติบเนาะอ่าสีเจ้ามักสีหยังแต่เป็นเฮือนชายจะเป็นเป็นสี
สีแบบสีช้ำ
สีช้ำๆ
เทา
ๆ โดยสีเทา
สีคือคนถูกตีนี่บ่สีช้ำๆสีคือรถระบานี้เออโดยโอ้บ่เสียงพี่น้องเอ้ยคันใดงามนะ
นี่คือรถเจ้านี่แหละ เออ
ของอ้ายงามบ่
ต้องหมักแบบทีนี้
<laughs> ได้บ่เสียงได้ยินเรียบร้อยรถบาดนี้พี่น้องเอ้ยเออเออมักสีเฮือนต้องมักคือสีรถนาบ่าวนี่บ่
โดยแต่ทางในสีชมพู
อืม
ทางในสิทางในนี่สิเอาเป็นสีชมพู
โดย
อืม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 พี่น้องเอ้ยอ่าน่าสิเป็นสีกลมสีควันบุหรี่นั่นแหละสีควันบุหรี่เข้มๆซะพี่น้องไอ้สีเฮือนนี่แต่อันนี้เพิ่นเอิ้นสีเทาแต่เป็นสีรถนะเทาแลมโบ
โดย
อ่าโอ้ยังขาดหลายเนาะกะโหลได้ซะแต่สิเอาสีหยัง
สีดอกไม้
แม่เพิ่นว่าอยากได้สีแบบสีคือแดงแดงสีไม้ขะยูง
สีไม้ขะยูง
โดย แต่น้องว่าบ่มักปานใดสีแบบนั้น
เจ้ามักสีหยังเข้าใจเจ้า
มักแบบสีกับสีชมพูคือข้างในหั้นแหละ <laughs> มันจึงงาม
สีชม
หมักคือข้าง
แต่มันอาจสิบ่มี
มีสีชมพูเป็นลายดอกไม้บ่
โดย
อ๋อเออๆพี่น้อง
แล้วก็ทางในทาสีเรือนก็สีชมพูมันจึงงาม
อื
แต่ทางนอกอยากได้สีแบบรถน้าบ่าวหั้นแหละ
ม อยากได้เป็นสีคือรถอ้ายนี้
โดย
<laughs> ไปเห็นอยู่ไสจั่งคืออยากได้แบบนี้
เราเห็นแบบเห็น
เห็นตามเห็นเรือนเขาเจ้าตามทางบ่
เรือน โดย
ตามริมทางติ
โดย
อืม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 พี่น้องเอ้ย
สีแบบนั้นก็คิดมาตั้งแต่น้อยแล้วว่าอยากได้สีแบบนี้ แล้วก็คันใหญ่มาสิเฮ็ดเรือนสีแบบนี้แหละว่ะ
เออเออๆๆๆพี่น้องเอ้ยโดยโดยอามักสีจั่งซี้เจ้ามักสีหยังนะ
สีชมพูกับสีเหลืองหลดหรือเปล่า
มักคือกันเบิดเลยบ่
เราเห็นเรื่องเขางามเขาก็อยากได้
เออใจเดียวกันเลยอันนี้เนาะเออๆๆๆพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่นางช่างใดก็เฮ็ดหั้นน่ะฮะ
ช่างลุย
อยู่ไสทาง
อยู่ในบ้านนี่แหละ
ในบ้านนี่บ่เท่าใดอันค่าสร้างเพิ่นจ้างนี่
โดย บ่รู้
อืมทางอันเสากึมเพิ่นบ่รับผิดชอบบ่
โดย
อืมอือๆๆ
ก่อฉาบประมาณสองหมื่นแล้วว่าอันนี้ก็บ่รู้คือกัน เพิ่นเว้าว่าอัดทวนกับเฮ็ดกันไดนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ล้าล้า
อือๆๆๆๆ เออช่างน่ะบ่
โดย
ช่อยนะว่าแล้วก็ได้เนาะ
โดย
อา
ช่วยช่วยกันเพิ่นว่า
ทางช่อยเนาะอืมพี่น้องเอ้ยทางเทพื้นนี่ก็แม่นเบิดเลยบ่นี่ก็ได้ผู้ใดเทให้
ช่างหวังเพิ่นสิมาก่อให้หั้นแหละ
ทางทางเขาทางอันทางเขาเอื้อยกึมมาบ่เพิ่นมาช่อยเนาะอื
โดย โดย
มๆๆโดยโดย
อันนี้
พี่น้องเอ้ย
ไก่มาฝากห้อยตีนไว้
อื มบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเรายังสิติดกะโหลอยู่ถ้าถ้าติดกะโหลแล้วก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย โดย
อาเจ้าบ่มาเผาเฮ้ย
เขามากลางคืนมานะ
ฮะมากลางคืนบ่
โดย ตัวนี้เทตอน
โดย
อืม
แลงเด้ แล้วบัดนี้ บ่รู้ว่าหมาสิมาเหยียบกับไก่
<laughs> เออ
บัดตื่นเช้ามา เอ้าคือมีรอยวะ
อืม <laughs> ทางในเพิ่นผั้นบ่ได้มีเนาะ
มันเต็มไปเลย
โดยทางในน่ะเทตอนเช้าแล้วก็มันแห้งแล้วตอนแลงนะ
อื ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นเทก็งามอยู่พี่น้องคักอยู่อาฝนตกมื้อใดนี่นางมื้อคืนนี่บ่
มื้อวันนี้
มื้อเว็นนี่บ่
โดย
อ๋อมื้อเว็นนี่ฝนตกบ่ซะ
โดย ตกบักแรงๆหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย เออเออๆๆน้ำจนอังเบิดเลยอันนั้นก็เราเปลี่ยนใหม่แล้วบ่อะฮะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเจ้าของเพิ่นไปไสซะนางอันนั้นหั้นน่ะ
เรือนหลังนี้บ่
เด้อ
เพิ่นอยู่ในบ้านพู้น
อยู่ในบ้านพู้นบ่
โดย แต่เจ้าของเรือนแท้ๆเพิ่นอยู่ไทย มีแต่ลูกเพิ่นมาเฮ็ดให้อันนี้ฮะ
ลูกเพิ่น
อืมอือๆๆๆ
ให้มันรับ
แม่นหยังอันนั้นหั้นน่ะ
ลูกไก่พันธุ์
<laughs> เออๆๆๆเอ้าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องบ้านน้องอ้อมเพิ่นขาดอยู่โอ้ยหลายอย่าง เอ่อ กะโลก็เบิดหลายเติบแล้วแต่ว่าแต่เป็นเกรด ถ้าเป็นลายดอกไม้นี่ก็บ่รู้มันสิเบิดจักแก๊สเป็นสี่ห้าสิบแก๊สพู้นบ่จักนี่ มันก็ได้
มันก็สิหลายแหละ
หลายเติบ
โดย เรือนใหญ่
ล่วงไปเรือนครัวเลยเนาะ
โดย
เออเรือนครัว อ่าห้องน้ำก็อยู่พุ่นตินะเฮ็ดแยกอยู่พุ่นเนาะ
โดย โดย
อื
เฮ็ดเพื่อเรือนแล้ว
ม
ซำสามเรือนแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดก็เรือนแล้ว
บ่ เพื่อเรือนเราแล้วก็ต้องใช้ห้องน้ำก่อนนะ
เฮ็ดห้องน้ำก่อนเนาะ
โดย บัดยามฝนมันยาก
อืม
ไปป่า
โดยโดยโดย
คือแบบนี้แหละฝนตกบัดยามกลางคืนก็เป็นตาย้านแหล้วเดี๋ยว
แต่เก่าซุมเจ้าไปเข้าไสซะ
อยู่ป่าม่วงอยู่ลุ่มพู้นแหละ
<laughs> ห้องน้ำบ่ บ่นะ
<laughs>
กลางคืนก็แล่นไปพุ่นบ่
กลางคืนก็บ่กล้าแหล้วก็อดจนฮอดแจ้ง
อดเอา
โดย
เจ็บท้องสิก็อดเอาบ่
เอ้อ จนฮอดแจ้งแล้วจึงไป
มันบ่หน้าแดงไปพุ่นบ่
<laughs>
<laughs> หัว <laughs> เอ
ไก่ขันจนเริ่มตะเว็นเริ่มสว่างหน่อยหนึ่งก็จึงไป
อ
คันมื
โดย
คันมันค่ำมาแล้วมันมืดโลดได้แถวนี้นะ
แม่นบ่อ้อก็แม่นแหละมันบ่มีไฟบ่
มันอยู่ในป่า
โดย
อื
แนมไปทางใดก็เป็นตาย้าน
ม
ค่ำมาบ่กล้าลงตะล่างเลยแหละ
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าบัดอันนานี่นาผู้ใดซั้นน่ะ
หาน้องนี่แหละ
อันนาเจ้านี่บ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ซะเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดปีนี้ก็
ผู้ใดสิไถให้
หาเขาแหละ จ้างเขา
อืมอีนางคือบ่ไถเองนะ
<laughs>
<laughs>
ฮะ
ไปเป็น
มันยากมันหยังจับคันเร่งก็เร่งไปแล้วแหละจนบึ้นไปแล้วได้
นี้มันดีดทาง
<laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าโตฝนแห้งเติบมื้อเช้านี่ตินะ
โดยตกตอนสิบสองโมงหั้นแหละ
อื มอืมๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาแบ่งกันกินเด้อแบ่งปันกันกินปิ้งไก่ก็ไว้เก็บไว้กินมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เบิ่งนะบ่าวยางเบิ่งจักเล็กจักน้อยอีกก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็น สามอันเลยพี่น้องทางหน้าเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้โต นี่ก็เป็นกว้างบักใหญ่อึ้งตึงเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเก็บไว้เก็บไว้ไว้ดังไฟ
นี่ก็ได้ เนาะ
กินแล้ว
อ่า
มาสิ
พอแล้วคุณคุณละปอง
แล้วก็ ตัวนี้เพิ่นยังสิตั้งใหม่อยู่พี่น้องวงกบวงกบพุ่นสิเป็นเรือนครัวเรา
ตอนนั้นเอาเนี่ย
เนาะ
อืม
อ่า
เหมือนที่เกาเจอโทมัน
พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นเพิ่นเทนี่ก็ยอมรับว่างามเด้พี่น้องเอ้ยคักอยู่ เนาะเรียบ สม่ำเสมอกันพี่น้องเอ้ย อ่าคักแล้วคักแล้ว เป็นอันน่ะทรงโมเดิร์น อ่าส่วนหลายมีแต่สไตล์นี่แหละพี่น้องไอ้ที่เฮาช่วยเหลือกันอยู่ณขณะนี้เนาะถ้าเป็นทางเฮือนน้องอึงหรือว่า เฮือนไผต่างๆก็น่าสิเป็นทรงเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮือนอ้ายเอก็คือว่าเป็น ทรงโมเดิร์นบ่คือกันบ่ทางนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย กำลังฮิตกันทรงนี้เดี๋ยวนี้เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยอ้าวก็สิประมาณนี้แหละเฮือนน้องอ้อมเพิ่นขาดอยู่ หลักๆอยู่ก็โอ้ยเบิด หลายเติบอยู่ดอกหลายหมื่นเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่าค่าสีค่าสร้างอีกเนาะจะเพิ่นสิเอานำเท่าใดแน่จั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ยไป พี่น้องเอ้ย อ่าโต พี่บันไดบ่สิ บ่แม่นเฮ็ดทางข้างพี่บ่สิเฮ็ดทางใดนางอันบันไดข้างพี่บ่หรือตรงลงพี่เลย ยังบ่ฮู้อีกตอนนี้ก็ได้ <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยหลักๆเพิ่นไปเด้อบ่าวไปไปเด้อได้บัดนี้เด้อ โดยไปแบ่งกันกินเด้อบัดนี้เด้อโอ้ค่ำได้ขอตัวเดินทางก่อน โดยโดย
มาฝากก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวเอาไหม บ่ได้ยินคัก <laughs> เอาไหม อ่ะ
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อมาฝาก
โดย
น้องๆก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้สุขภาพเข้มแข็งเดินทางปลอดภัยให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย
รวยเด้
สาธุ
อ
โดย <laughs> มาเจ้าก็คือการนั่นแหละให้เป็นเด็กดีเด้อ อ่าเด็กดีของพ่อของแม่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อได้สิเข้าโรงเรียนน่ะนะ เข้าอยู่บ่
เดือนแปดเพิ่นเปิดเทอมกะ
อืมเข้าอยู่บ่จุมเจ้ากะ
เข้าอยู่เพิ่นก็ไปอยู่
เจ้าก็เข้าบ่นะ ออกแล้วสองคนเจ้าบ่เข้าฮะ
ลง
อืมฮอดไสเรียนฮอดไสก่อปสามเจ้าได้ซะนะ บ่หนึ่ง เฮ็ดเฮ็ดหยังเป็นเข้าโรงเรียนน่ะ
หืม อาจารย์
เอาเข้าโรงเรียนเพิ่นสอนหยังซะ
สอนเรียน
สอนอ่านหนังสือ
สอนหนังสือ เจ้าเขียนชื่อเจ้าเป็นแล้ว
เป็น
บวกเลขเป็นแล้ว
ยังบ่เข้าใจ
สองบวกสองเท่าใด
ฮะ
สองบวกสองเป็นเท่าใด เป็นสี่สี่บวกสี่ได้ซะ
ไม่จับ
โอ้ย ได้นักเรียนก็ได้พี่น้องเอ้ยเท่าไรนางสี่บวกสี่ แปดแปดบวกแปดได้ซะ สิบหกสิบหกบวกสิบหก
จัก
อ้าวตายบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เจ็ดบ่
ฮะ
เจ็ดบ่
<laughs> สิบหกบวกสิบหกเป็นสิว่าสิบเจ็ด
สามสิบสองวะ
เออถึก อืม
เจ็ด
<laughs> <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยตั้งใจเรียนเลยว่าบ่แม่นลงไปลิ้นไปจักจังบ่เป็นไปช่างอันนี้บ่
คือบ่ได้สอน
ฮะเพิ่นบ่ได้สอนเลขบ่ซะ
สอนแต่เพิ่นเอาปุ่มไปแหละ
เลขบวกนี่เพิ่นสอนมื้อหนึ่งอัน
เจ้าได้อยู่บ่นางบวกเลขเป็นอยู่บ่
ทิศ ทิศหนึ่งนะสองเทื่อเพิ่นสอน
เจ้าน่ะเป็นอยู่บ่ได้อยู่บ่
ครับพอได้อยู่
พอได้อยู่
เนาะ
เบิ่งให้ว่าสิถามหน่อยหนึ่ง สิบเจ็ด บวกสามสิบสองเป็นเท่าไหร่
เจ็ดบวกสามสิบสอง
สามสิบห้า
มั่วแล้วเจ้าน่ะ <laughs> เพราะว่ามันยังบ่ได้อยู่
สามสิบห้า สามสิบหกค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบวกกับสามสิบสอง
เจ็ดบวกสามสิบสองโอ้ย สิบสี่
<laughs> แล้วแล้วมันตัวแบบนี้นะ
สี่สิบเก้า
อ่าถูกต้อง
อาอยากโดดเลยจะหัวนะ
อยากหัวน้องติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปนะมาไปดีแล้วบัดนี้เด้อ เออบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยโดยโดยโอ้ พี่น้องเอ้ยตอนค่ำตอนแลงเนาะ อ่าผู้บ่เสียงก็ได้ ได้ได้รถตันทางเพิ่นบ่ลื่นได้อันนั้นน่ะ มาพี่น้องเอ้ย โอ้
เนาะ
ได้ได้อันนั้นน่ะ
สบายดีเนาะ
ไปบ่ได้บ่รถข่อยตันทางบ่ลื่นได้
อ่าเจ้านี่แหละ
เออ
การวะ
<laughs>
กินแล้วก็ย่านได้ก็ย่านรถท้ายกี่ตมอยู่หั่น
เนาะอลีรอเนาะบ่เสียงเนาะ
น้องเอ้ยอยู่บ้านเพิ่นยังอยู่ตกแฮงดึกรามแท้บ่
โอ้ โต โดย พี่น้องเอ้ย
แค่นี้ค่ากันเจ้าดึงแน่ใช้นะ
กาปานว่ารถข่อยโฟวิน <laughs> มีแต่สองล้อดันคือกันได้พี่น้องเอ้ย
กินทั่วพี่น้องไงแต่ว่าบ่ดี
เอออยู่ไสนี่ซื้อมาจากไส
ตัวต้ม มาแต่ตลาดลงพุ่น
อุ้ยหากินยากนะพี่น้องไอ้ทั่วบ้านเฮาก็บ่ได้ค่อยมีได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว โอ้มียามนี่ก็เลยซื้อขึ้นรถไว้
โอ้ย
ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่นั่งใกล้อยู่นี่แหละ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่า
เอาว่าบ่ดี
บ่ได้อิ่มแล้ว แต่เอาเอาอยู่ไว้เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าไปนั่งกินน้ำกันอยู่หน้าพูดก็ได้ พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะบ้านช่างเออันนะหั่นน่ะ
โอ้สายเจาะได้ฮะ
ใส่เจาะมาลงอีกแล้วบ่
สายเจาะลงพื้นที่ตรวจเลย
<laughs> สายอันเก่ามันบ่
สายเก่า
เออ
คนเก่าคนเดิม เพิ่นมาลงพื้นที่มาตรวจสอบตรงนี้บัดนี้
โดย ลายลายเจาะลายที่นี่เพิ่นนี่เนาะสายเจาะเพิ่นนี่ ลวดพุ่นลวดพี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย โดย
อ่ะสาวบ่เชียงเดินทางก่อนได้สาวบ่ดี
ไป
กันว่า ติดในกาสิเอิ้นนี่ได้บัดนี้มีอยู่สองเบอร์สองทาง
รถรถไทยเพิ่นบ่แล้วคันจังเชิญกะ อย่าเพิ่นเอารถข่อยแล้วคนรถข่อยกันเดียวกัน
ยืมรถกันยืมรถสายเจาะเนาะ
<laughs> เออ
รถมาดึง
พี่น้องเอ้ยไปไปค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยโดย โดยโดยไป เออเปื้อนมาเลยเดี๋ยวให้หมอเชียงออกก่อนพี่น้องเอ้ย มาเลยมาเลยเปื้อนเลยนะพี่น้องทางหน้าแห้งนักเลยทางเข้าบ้านก็ได้เนาะ ไปพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้กันเนาะทางอันน่ะ พี่ อ่าไทยฮุดไทยฮุดหน้าได้เลยแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับเพื่อนน้องอ้อมก็คือที่บอลี่ได้อั่นคุยกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขาดอยู่หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยขาดกะโหล ขาดอันน่ะ ปูนเนาะขาดสีพี่น้องขาดค่าสร้าง อ่าขาดเทขาดทรายนี่แหละไว้มาโบกมาเทพื้นบ่แม่นมามาโบก นอกในพี่น้องบ่ว่าพื้นเพิ่นเทเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบายตอนค่ำๆเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี เบิดสุขุสุขคนเนาะโดย